พระสมิงรอขย้ำ เรื่องเล่าเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านบริเวณชายป่า ในช่วงบ่ายของวันนั้นมีวัวของชาวบ้านตัวหนึ่งได้เดินหลงฝูงขึ้นไปบนเขา โดยชาวบ้านผู้ที่เป็นเจ้าของนั้นได้พบเพียงแค่รอยเท้าของมันเดินขึ้นไป ชาวบ้านผู้นั้นจึงได้ไปไหว้วานให้พรานแหลมออกเดินทางขึ้นเขาเพื่อแกะรอยและตามหาวัวตัวนั้นให้เจอ พรานแหลมจึงได้ตบปากรับคำและได้ออกเดินทางขึ้นเขาไปพร้อมกับไอ้ใสลูกชายของเจ้าของวัว ทั้งคู่ได้ออกเดินทางแกะรอยเข้าไปในป่าลึกไปเรื่อยๆตามร่องรอยของวัวที่หายเข้าไปในเขตป่าบริเวณที่เป็นป่าดิบ ทั้งสองนั้นตามรอยไปจนเวลาใกล้จะค่ำมากแล้ว ทั้งคู่จึงได้เจอวัวที่หายไป พรานแหลมจึงได้ลองสะกดรอยตามวัวตัวนั้นไปดูว่าวัวตัวนี้นั้นมันจะเดินไปที่ไหนกันแน่ และเมื่อเดินตามวัวตัวนั้นไปเรื่อยๆ ก็ได้พบว่าปลายทางที่เจ้าวัวตัวนี้มันกำลังเดินไปนั้นมันก็คือวัดเก่าๆที่อยู่กลางป่า แน่นอนว่าพรานแหลมนั้นชำนาญเส้นทางในป่าแถบนี้ค่อนข้างมาก แต่พรานแหลมก็ไม่ยักจะเคยเห็นวัดนี้มาก่อนเลยราวกับว่าวัดแห่งนี้อยู่ดีๆมันก็ปรากฏขึ้นมา และเมื่อวัวได้เดินเข้าไปหยุดอยู่ที่เจดีย์ร้างของวัดแห่งนั้น พรานแหลมและไอ้ใสก็ได้เห็นว่าภายในวัดนั้นมีพระชราอยู่รูปหนึ่งซึ่งได้เดินออกมายืนดูเจ้าวัวตัวนั้นก่อนที่พระรูปนั้นจะเดินกลับเข้าโบสถ์ไป ด้วยความสงสัยว่านี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ พรานแหลมจึงได้พาไอ้ใสเดินตรงเข้าไปที่วัดแห่งนั้นในทันที เมื่อเดินเข้าไปถึงที่วัดแห่งนั้นพรานแหลมจึงได้ให้ไอ้ใสไปผูกวัวเอาไว้ก่อน ส่วนพรานแหลมนั้นได้ลองเดินเข้าไปดูที่โบสถ์และเมื่อพรานแหลมเดินเข้าไปถึงที่โบสถ์พรานแหลมก็ได้เห็นพระชรารูปนั้นกำลังนั่งสมาธิอยู่ภายในโบสถ์พรานแหลมจึงได้ตะโกนร้องทักออกไป หลวงตาครับหลวงตา เมื่อได้ยินเสียงของพรานแหลม พระชราก็ได้หันหน้ากลับมามองที่พรานแหลม ก่อนที่จะเผยรอยยิ้มออกมา และจากนั้นพระชราก็ได้ลุกขึ้นมาและได้เดินเข้ามาหาพรานแหลมอย่างช้าๆ และเมื่อเดินเข้ามาหยุดอยู่ที่ตรงหน้าของพรานแหลม พระชราก็ได้เอ่ยปากพูดคุยกับพรานแหลมในทันที
อ้าว ไปไงมาไงระโยม ถึงได้มาถึงที่นี่ เกือบจะมืดจะค่ำแบบนี้ ที่นี่นี่ มันอันตรายนะโยม
เมื่อได้ฟังคำถามจากพระชรา พรานแหลมก็ได้ตอบกลับไปด้วยความเป็นมิตรแบบปกติทั่วไป ทั้งที่ภายในใจของพรานแหลมนั้น มีแต่เรื่องชวนสงสัยเต็มไปหมด
อ๋อ พอดีว่าพวกกระผมนี่ ตามหาวัวหลงฝูงมานะครับ ก็ตามรอยมันมาจนเจอวัวอยู่ที่วัดแห่งนี้แหละครับ
เมื่อได้ฟังพระชราก็ได้พยักหน้ารับ เพราะได้เข้าใจเรื่องทั้งหมดแล้ว ก่อนที่พระชราจะได้กล่าวออกมาเพื่อชักชวนให้พันแหลมพักผ่อนที่วัดแห่งนี้ก่อน
นี่ก็ใกล้จะค่ำมากแล้วนะโยม ยังไงซะ เดินทางกลางคืน มันก็อันตราย ยังไงพวกโยมนี่ ก็นอนพักอยู่ที่โบสถ์แห่งนี้แหละนะ ถึงจะปลอดภัย
พระแหลมจึงได้ขอบคุณพระชราก่อนที่จะเดินออกไป เรียกไอ้ใสให้เข้ามากราบพระท่านก่อนที่ทั้งสามคนนั้นจะได้พูดคุยกัน จนเวลาได้ล่วงเลยผ่านไปพักใหญ่ก็เริ่มเข้าสู่ความมืดและเงียบสงัด พระชราจึงได้ขอตัวกลับกุฏิเพื่อเข้าจำวัด และได้เดินทางจากไป พระแหลมจึงได้บอกให้ไอ้ใสนอนไปก่อน ส่วนแกนั้นจะนั่งสูบบุหรี่อยู่ที่นี่ไปก่อน ไอ้ใสจึงได้นอนหลับไปชั่วครู่หนึ่ง ก่อนที่มันนั้นจะตื่นขึ้นมา เพราะปวดท้องฉี่เบาๆ เมื่อไอ้ใสตื่นขึ้นมา มันก็ยังคงเห็นพรานแหลมยังนั่งสูบบุหรี่อยู่ ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน ไอ้ใสจึงได้เดินออกไปทำธุระเบาของมัน หลังจากที่เสร็จธุระเบาแล้ว ไอ้ใส ก็ได้แวะเดินไปดูวัวที่ได้ผูกไว้ก่อน แต่เมื่อมันได้เดินไปถึง ไอ้ใสก็กลับเห็นวัวตัวนั้น นอนอยู่ที่พื้น และเห็นพระชรากำลังนั่งหันหลังอยู่และนั่งก้มๆเงยๆอยู่ที่ตรงท้องของวัว ไอ้ใส เห็นท่าจะไม่ดี มัน จึงได้ตะโกนทักออกไป เฮ้ยไอ้โลนมึงทำอะไรวัวกูวะ พระชรา ได้หยุดการกระทำนั้นก่อนที่จะค่อยๆ หันหน้ากลับมามองดูที่ไอ้ใส ภาพที่ไอ้ใสได้เห็น เล่นเอาซะมันถึงกับผงะเพราะที่ปากของพระชรานั้น นอกจากจะมีเขี้ยวที่โง้งยาวออกมาแล้ว มันยังเปื้อเปื้อนไปด้วยเลือดของวัวสดๆหนำซ้ำแววตาของพระชรานั้น ยังแวววาวสะท้อนแสงไฟในความมืดราวกับเป็นดวงตาของสัตว์ เมื่อได้เห็นเป็นเช่นนั้นพระชรา จึงได้กล่าวออกมาทั้งที่มีเลือดไหลเยิ้มออกมาจากทางปาก
มึงจะรีบร้อนไปทำไมวะ ยังไงซะ กูนี่ก็ต้องแดกพวกมึงทั้งสอง มึง จะรีบมาขัดตอนกูกินของหวานทำไม แต่ไหนๆมึงก็ได้เห็นกูกินของดีแล้ว งั้นกูนี่ ก็จะขอแดกมึงด้วยแล้วกัน
พระชราพุ่งเข้าหาไอ้ใสด้วยมือที่มีกรงเล็บที่แหลมคม ไอ้ใสกลับหลังหันวิ่งหนีสุดชีวิตและวิ่งกลับไปที่โบสถ์เพราะคิดว่าที่นั่น มีกำแพงที่หนาแน่นพอและปกป้องมันได้ แต่เมื่อไอ้ใส วิ่งกลับมาถึงในจุดที่เป็นโบสถ์ มันกลับพบว่าที่นี่ไม่ได้มีโบสถ์อีกต่อไปแล้วโบสถ์ที่เคยอยู่ตรงนั้นมันได้หายไปไม่มีอะไรเลยนอกจากกลายเป็นป่ารกทึบ ไอ้ใส วิ่งไปจนเจอเข้ากับพรานแหลม และเมื่อพรานแหลมเห็นไอ้ใส วิ่งเข้ามาหน้าตื่นพรานแหลมก็ได้ตะโกนออกไป ไอ้ไส มึงวิ่งมารบที่หลังกูก่อน พูดจบ ไอ้ไสจึงได้รีบวิ่งมาหลบที่หลังของพรานแหลม และไม่นานต่อจากนั้นร่างของพระชรา ที่ในตอนนี้มีทั้งกรงเล็บที่แหลมคมและเขี้ยวที่ยาวงง ก็ได้เดินโซซักโซเซ ออกมาจากป่า พร้อมกับคราบเลือดที่เปื้อเปื้อนไปจนทั่วจีวร พระชราพุ่งเข้ามาหมายจะดับลมหายใจของพรานแหลมและไอ้ใส พรานแหลมจึงได้รอจังหวะที่เข้ามาใกล้ และควักมีดตวัดเข้าที่ท้องของพระชราจนเลือดสาดกระจายไปทั่ว พระชรา ได้ตะกู้ร้องคำรามออกมาเป็นเสียงของเสือ ก่อนที่ร่างของพระชรานั้นจะล้มฟุบลงไปกองอยู่ที่พื้นและร่างของพระชรา ก็ค่อยๆกลับกลายเป็นเสือโคร่ง ที่มีขนาดมหึมา พรานแหลมจึงรีบสวดบริกรรมคาถา และตั้งรับเอาไว้ ก่อนที่จะเป่าอาคมนั้น ลงไปที่มีดหมอที่อยู่ภายในมือ เสือสมิงใหญ่กระโจนเข้าใส่พรานแหลมหวังจะเขมือบเพื่อดับลมหายใจของพรานแหลม พรานแหลมจึงได้อาศัยจังหวะที่ดีกว่าตวัดมีดเข้าใส่ที่คอหอยของมันอย่างแม่นยำ จนเลือดของเสือสมิงสาดกระจายไปทั่ว เสือสมิงใหญ่ ล้มลงไป กองอยู่ที่พื้น มัน ได้นิ่งไปชั่วครู่ก่อนที่มันนั้นจะลุกขึ้นมา และได้เดินโซซักโซเซ หายเข้าไปในป่า พร้อมกับรอยเลือดที่หยดเป็นทาง เมื่อเหตุการณ์นี้ได้สงบลงแล้วไอ้ใส จึงได้เดินเข้ามาถามพรานแหลม ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี้นั้น มันคืออะไรกันแน่ พรานแหลมจึงได้บอกกับไอ้ใส ว่าพระที่ได้เห็นนั้นมันก็คือเสือสมิงที่ได้จำแลงกายเป็นพระเพื่อหลอกล่อผู้คนมากิน วัดที่เห็นนี้มันก็เป็นแค่ภาพลวงตาที่เสือสมิงมันได้สร้างขึ้นมาเท่านั้น จริงๆแล้ววัวตัวนี้มันก็ได้ถูกเสือสมิงสะกดจิต ให้เดินเข้ามาภายในป่าเพื่อใช้เป็นนกต่อหลอกล่อให้คนตามเข้ามาในป่าเสือสมิงมันจะได้จับกิน ยังถือว่าโชคดี ที่พรานแหลม มีวิชาอาคมที่แข็งแกร่ง และมีมีดหมอที่เข้มขลังอยู่ พรานแหลมจึงสามารถต่อกรอนกับมันได้และเล่นเอาซะมันเจ็บจนปางตายจนต้องถอยร่นหนีกลับเข้าป่าไป หลังจากนั้นทั้งพรานแหลมและไอ้ใส จึงได้ช่วยกันก่อกองไฟใหญ่ๆ ต่างคนก็ต่างเฝ้าระแวดระวัง ไม่มีใครกล้าที่จะหลับจนถึงช่วงเช้า และเมื่อแสงอาทิตย์สาดส่อง ทั้งคู่ก็รีบออกจากบริเวณป่าแห่งนั้น และได้เดินทางกลับหมู่บ้าน โดยที่ต้องทิ้งซากวัวตัวนั้น ที่โดนเสือสมิงเขมือบไว้ที่กลางป่า
ถ้าชอบอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ